เด็กเดินตกฝาท่อระบายน้ำแต่ทางหน่วยงานเทศบาลปฏิเสธความรับผิดเกี่ยวกับค่าศัลยกรรมตกแต่งในอนาคตจะปฏิเสธได้ไหมนะครับ คดีนี้เกิดขึ้นได้มีการฟ้องร้องกันที่ศาลปกครอง ด้วยในตลาดซึ่งเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานเทศบาลมีหน้าที่ดูแลซ่อมแซมรักษาถนนหนทางหรือ ท่อระบายน้ำให้อยู่ในความเรียบร้อยสามารถใช้สัญจรได้ตามปกติ แต่ในวันเกิดเหตุดังกล่าวนั้น เด็กและผู้ปกครองได้เดิน ทาง และก็ระหว่างนั้นเด็กได้เดินเหยียบฝาท่อระบายน้ำซึ่งฝาท่อระบายน้ำนั้นเป็นเหล็กก็ ผุกร่อนเป็นสนิม เด็กขาของเหล็กก็เลยตกลงไปในท่อ เหล็กที่เป็นสนิมนั้นก็บาดขาของเด็ก ผู้เยาว์คนนั้น ยาวประมาณยี่สิบกว่าเซนติเมตร เมื่อมี อุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล ก็ได้เก็บค่ารักษาต่างๆนั้นเกี่ยวค่ารักษาพยาบาลค่าตรงทุกข์ทรมานและค่า ศัลยกรรมตกแต่ง ขอให้ทางหน่วยงานเทศบาลเข้ามารับผิดชอบในค่าใช้จ่ายต่างๆแต่ทางหน่วยงานเทศบาลปฏิเสธความรับผิด อ้างว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของเด็กคนนั้นที่เกิดเหตุ ก็ได้นำคดีนี้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองก็ได้ พิพากษาว่าความรับผิด ความละเมิด ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจากหน่วยงานเทศบาลขาดการดูแลละเลยรักษาถนนหนทางให้เป็นปกติซึ่งเป็นหน้าที่ของหน่วยงานเทศบาลจะต้องดูแลถนน ท่อระบายน้ำเหล็ก บำรุงให้ปกติ ใช้งานได้ ไม่ชำรุด บกพร่อง หน่วยงานเทศบาลจะต้องรับผิดชอบในความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น ได้แก่ความเสียหายในการรักษาพยาบาลและค่าเจ็บป่วยทนทุกข์ทรมานของเด็กและก็ค่ารักษาในอนาคตอันเกี่ยวกับการศัลยกรรมตกแต่งบาดแผล ที่ขาซึ่งมีความยาว ยี่สิบ กว่าเซนติเมตรนั้น ทางหน่วยงาน เทศบาลก็ได้ยื่นอุทธรณ์ ว่าตนเองนั้นไม่ต้องรับผิดชอบในการศัลยกรรมตกแต่งในอนาคต เพราะว่าตัวผู้เสียหายนั้นอาจจะรักษาหรือว่าเขาอาจจะปฏิเสธการรักษาก็ได้แล้วก็ไม่ได้ยื่นค่าใช้จ่ายมาให้ชัดเจนศาลอุทธรณ์ สูงสุดของคดีปกครองนั้นก็ได้มีคำพิพากษาว่า ค่าศัลยกรรมตกแต่งในอนาคตนั้น จะต้องรอให้แผลเดิมนั้น หายปกติก่อนเมื่อหายแล้ว ผู้เสียหายจะไปทำการรักษาศัลยกรรมตกแต่งให้แผลนั้นให้ แผลดังกล่าวนั้นหายจาก การมีรอยตำหนิหรือว่าร่องรอยของบาดแผลดังกล่าวนั้นซึ่งเป็นเรื่องของอนาคต เมื่อมีการรักษาแล้ว ให้ผู้เสียหายนั้น มาทำการ เรียกร้องความเสียหายตามค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ในอนาคตแต่ระยะเวลาการรักษานั้นต้องไม่เกินสองปี นะครับ สรุปก็คือ การศัลยกรรมตกแต่งบาดแผลที่เกิดขึ้นนั้นต้องรอประมาณสองปีเพื่อให้แผลเดิมนั้น หายก่อนเมื่อหายแล้วจะมีรอยตำหนิคือเป็นรอยแผลเมื่อรอยแผลนั้นจะต้องไปทำการไปลบ ไปศัลยกรรมตกแต่งให้รอยแผลนั้นหายไป ซึ่งเมื่อทำการรักษาแล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างทั้งหมด จะต้องเก็บรายละเอียดมาแล้วก็มาขอให้ศาลนั้นมีคำพิพากษาแล้วก็ค่อยไปเบิกค่ารักษาจากหน่วยงานเทศบาล ครับผมนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการเกิดอุบัติเหตุ แก่หน่วยงานของรัฐที่เขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเขามีหน้าที่ต้องดูแล ดูแลรักษา เมื่อมีความรับผิดชอบแล้วเขาละเลยไม่ปฏิบัติ หน้าที่นั้นเขาก็ต้องรับผิดชอบในค่าเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นหากท่านได้รับอุบัติเหตุ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือว่าเดินตกสะพานไม่มีราวสะพานหรือว่าเดินตกถนนฝาท่อระบายน้ำไม่มีฝาท่อระบายน้ำชำรุดบกพร่องหรือว่ามีอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นแต่หน่วยงานที่ที่ต้องรับผิดชอบนั้นเป็นหน่วยงานของหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือหน่วยงานเทศบาลหรือหน่วยงานจังหวัดหรือหน่วยงานอำเภออันนี้เราต้องเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องค่าเสียหายนะครับแต่การเรียกร้องค่าเสียหายนี้มันมีด้วยกันสองเรื่องนะครับหนึ่งเราสามารถยื่นฟ้องต่อศาลปกครองโดยตรง เลยก็ได้ นะครับข้อที่สอง เราไม่ต้องไปยื่นต่อศาลปกครองเราไปเรียกร้องต่อหน่วยงาน ที่เป็นต้นสังกัดก่อนว่า เขาจะรับผิดชอบให้กับเรา มากน้อยแค่ไหนหากเราสามารถที่จะ ยอมรับได้เรื่องก็จบลงแต่เมื่อเขามีคำ เห็นหรือคำวินิจฉัยออกมา ว่าเขาจะจ่ายแต่จ่ายไม่มากเราต้องยื่นอุทธรณ์เมื่อยื่นอุทธรณ์แล้ว ต่อคณะกรรมการแล้วยังไม่ได้สิ่งที่เราต้องการก็ต้องเราก็ต้องไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง นะครับหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับคดี ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐ เราจะฟ้องใครฟ้องหน่วยงานอะไรได้บ้างและฟ้องได้มากน้อยแค่ไหนเราจะเรียกร้องค่าเสียหายในอนาคตได้หรือไม่อย่างไรนั้นรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักแต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษา ทนายณัฐเมืองนครยินดีให้คำปรึกษาครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.